การเมืองนะครับพูดคุยพบกัน มีเวลานะครับแต่ว่าเคยเป็นทหารการเมืองแต่ผมไม่รู้จักโคกหนองนาผมไม่รู้จักเกษตรอินทรีย์มาตั้งบูธก็ตอนนี้ ทำการ ผมเห็นไฟนะครับรวมกันเป็นรถไฟ มา ประกวดเนี่ยมาดู
อำเภอปลาปากใส่รหัสขอบคุณสามสองหนึ่ง
พอเพียงนะครับเป็นโครงการ ที่อยู่ในร่มของโครงการสร้างผู้นำ ยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงนะครับของกระทรวงมหาดไทยและเครือข่าย เพื่อ ประกอบการธุรกิจ ครับอันนี้เป็นกิจกรรมเก้า กิจกรรมนะที่จะขับเคลื่อนโครงการรักปลาปากจากโคกหนองนาสู่เขตเศรษฐกิจพอเพียง ค่าอาหารค่าการแสดง ชาวบ้านทั้งหมดไม่มี organize คนกลางก็ ชาวบ้านทั้งหมดตั้งแต่เฮ็ดจุดเช็คอิน
ถนนสายวัฒนธรรม ซึ่งท่านท่านอาจารย์ก็ได้ชี้แจงแล้วว่า จะมี organize มารับ ซึ่งผมผมไม่อยากจะให้มี organize ครับ อยากจะให้พื้นที่ของเราเป็นผู้ดำเนินการ ออกแบบออกมาว่า เราจะทำยังไง เราจะมีซุ้มไหมเราจะมีที่พักไหมเราจะมีจุดขายของของเราไหมแต่พื้นที่อยากให้ทำอย่างนั้นครับ
ขอบคุณครับท่านรองที่เสนอ ก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นทำได้ครับไม่จ้างออกไปไหนก็ได้ให้ผลประโยชน์มันตก กับชาวบ้าน
ตื่นแต่เช้าสดใสอีกวัน ออกไปหาผู้คนมากมายด้วยหัวใจ ที่เต็มด้วยความมุ่งมั่น ให้ชีวิตอยู่ดีกว่าเดิม จากรากฐานเราพัฒนาให้ท้องถิ่น ก้าวไกลได้อย่างยั่งยืน ชาวบ้านดีใจชุมชนเข้มแข็ง แค่นี้แรงเราก็มา ไม่ใช่ภาระแต่เป็นหน้าที่ด้วยจริยธรรม ทำด้วยหัวใจพวกเราจึงภูมิใจที่ได้ทำให้ไทยแข็งแรงทุกแห่งทุกคนชุมชนรับรู้ได้ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อก็ยังมีคนรออีกมากมาย ให้เราเข้าไป ช่วยเติมชีวิตให้ดีขึ้นมา เกิดมาแล้วชดใช้แผ่นดิน หนึ่งชีวิตที่คิดจะเดินตามเส้นทางที่พ่อของไทยได้สร้าง เหนื่อยแค่ไหนจะมีศรัทธา ใต้แผ่นฟ้าบนแผ่นดินไทยจะก้าวไป เพื่อพัฒนาชุมชน